ยาสีฟันสมุนไพรยอดไม้มงคล ประกอบไปด้วย สมุนไพรหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันมะพร้าว มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส ช่วยในการสมานแผล กานพลู รักษาปากเปื่อย ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ใบฝรั่ง ช่วยดับกลิ่นปาก ป้องกันฟันผุ ลดอาการเหงือกร่น พิมเสน ลดอาการเสียวฟัน ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่น เกลือ มีแคลเซียม ช่วยให้ฟันขาวสะอาด ลดอาการเหงือกบวม ข่อย ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ปกป้องฟันให้แข็งแรง ชะเอมเทศ บำรุงเหงือก และรากฟัน ช่วยให้ชุ่มคอ ว่านหางจระเข้ แก้ร้อนใน สมานแผล ลดอาการอักเสบ การบูร แก้ปวดฟัน ลดอาการเสียวฟัน และช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่น